ยกมือสิบนิ้ววางคิ้วเกสีขอกราบสวัสดีเจ้าปี่เจ้าน้อง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่เฌย์ เหมราชกิ๋นแอ่วม่วนนะครับ กับช่วงกำเมืองคลิปละกำครับผม กำเมืองวันนี้เสนอกำว่าผ้าต่องนะครับ ผ้าต่องคืออะหยังผมมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ผ้าต่องก็คืออันนี้นะครับผม นี่คือผ้าต่องนะครับ ครับนี่คือผ้าต่อง เจ็ดหน้าก็ได้ครับ มัดเอวก็ได้ครับพี่น้อง ครับคนภาษากลาง ภาคกลางเขาเรียกว่า ผ้าขาวม้านะครับ ผ้าขาวม้าหรือผ้าต่องครับผม ครับสำหรับกำเมืองคลิปละกรรมวันนี้ก็ขอลาไปก่อน เฌย์ เหมราชกิ๋นแอ่วม่วน วันนี้บัดตาวันหน้ามาแถม จะมานอนแฮมกินแกงห่วมถ้วย ขอบคุณครับ